ขออนุญาตแล้วกันนะครับผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ มอบวันดีๆให้มือกลองเรานิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้มีสองท่านแล้วกันนะครับผม
ครับผม วันเกิดใครอะ
อะไรนะ ยังไม่ได้ปักเทียน
อ้าว
ไปเอาเทียนด้านนู้นมาก่อนครับ
บาลัยไส้แล้ว อ่ะเดี๋ยว ยังไม่ได้ปักเทียนเลย โอ้
ทำอะไร
อีกรอบพี่โบช้า ช้าแล้วเกินเดี๋ยวก็โดดต่อยซะนี่ หยอกโอ้ยเพื่อนด้วย อีกรอบเดี๋ยวอีกรอบนะครับ
ครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณแขกผู้มีเกียรติแล้วกันนะครับผมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ร่วมสนุกกับเราแล้วกันนะฮะ
ใช่แล้ว
ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมมีวันดีๆของสองท่าน
ใช่แล้วนะครับของทางพวกเรานะครับมีปารุษนะครับมือกองแล้วก็น้องนุกกันด้วยนะครับทางด้านของทีมงานน้องโบนภาพร
ก็มี
เช่นเดียวกัน
ครับผม
น้องคนเล็กที่สุดในวงใช่ไหมครับ
คนเล็กน้องคนเล็ก
น้องจีนนะครับผมโอ้โห แม่เหมือนรู้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่โบนะครับได้จุดเทียนสักนิดหนึ่งแล้วกัน
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday Happy birthday to you ขออีกรอบแล้วกันนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เดี๋ยวให้อาจารย์ศักดิ์ชัยอวยพรด้วยแล้วกันนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้น้องจีนนะครับแล้วก็ปารุตรวมไปถึงน้องนุกด้วยได้อธิษฐานสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเป่าเค้กกันด้วยนะครับขอใช้พื้นที่ตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ส่งท้ายกันไปนะครับกับบรรยากาศนี้นะครับผมขออนุญาตพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับล่ำลากันไปกับเราในค่ำคืนนี้ด้วย
ครับผม Happy birthday to you
ใครล่ะ
ไม่ต้อง
ไอศักดิ์ชัยมันกระซิบมา
โอ้โห อ่ะนะครับเดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับในการส่งมอบคำอวยพรกันด้วยแล้วกันนะครับก็ขอให้ทั้ง3ท่านเลยนะครับ3คนนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันด้วยเจริญรุ่งเรืองนะครับในกิจการหน้าที่การงานสำหรับน้องจีนนะครับผมขอให้นะครับมีเพื่อนๆที่ดีนะครับผมเพื่อนรักเพื่อนหลงนะครับมีแฟนนะครับแฟนรักแฟนหลงนะครับผมในส่วนของปารุตนะครับแล้วก็น้องนุกนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆด้วยและกันนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในกิจการหน้าที่การงานมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ happy happy หาที่ hap ที่นี่หาที่ปี้กันเองแล้วกันนะครับ
ไอ้บ้า นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้พื้นที่ตรงนี้กันด้วยนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องจีนนะครับปารุตแล้วก็น้องนุกกันด้วยนะครับ
ครับ Happy birthday to you.